แม่สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ ทำไว้
สวัสดีค่ะ พูดตามแม่เลย สวัสดีค่ะ
สี ดูดูแต่แบบดอก
วันนี้น้องฟ้าจะมาทำอะไรคะ มาแต่งหน้า
ทำไม แต่หน้า
แต่งหน้าให้ดู เริ่มจากอะไรคะ
เดี๋ยวนี้ดูดู
เริ่มจากแป้งก่อนนี่อ่ะฟ้าทำแป้งก่อน
เอา ไม่เอา
อ่ะ ปะแป้งก่อน
เอาเนี่ย
อ่ะทาตรงไหนคะ ทาตรงหน้า
ดูเดี๋ยว
อ่ะทำยังไงคะ
โอ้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 
เดี๋ยวอย่าจิกแป้งสิทำอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะแม่แต่งให้แม่ช่วยแต่งค่ะแม่ช่วยแต่งค่ะเขาแต่งเองเขาแต่งเองค่ะ
โอ้โอ้ยดีดี
อ่ะแต่งเองค่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้
อะไร
แต่ง แต่งดีคะ สวยยังเรียบยัง เรียบยังคะ ต่อไปแป้งอันนี้ต่อไปแป้งอันนี้อ่ะอันนี้เก็บค่ะอันนี้แม่ช่วยเก็บอย่าพึ่งค่ะเก็บข้างล่างค่ะ อันนี้แป้งอะไรคะแป้งฝุ่น
อยู่นี่
นี่แป้งฝุ่นนะคะ ค่ะ แป้งฝุ่นค่ะเสร็จยังคะได้ยังคะ
เร็ว
ได้แล้วต่อไปทาอะไรต่อคะ
แต่ละยอ
ทาตา
ตา
ตาอันนี้พาเลตตานะคะโชว์ด้วยค่ะโชว์ด้วย
ตานี่ ตาตาตาดิ
<laughs> กล้องนี้ค่ะเดี๋ยวกล้องนี้ค่ะเอามีสีอะไรบ้างโชว์ด้วยค่ะ
มีเสียงอะไรมัน
ดูดิมีสีอะไรโชว์กล้องค่ะมีสีอะไรบ้าง
มีคนเดียวมีเสียงอะไรมัน
แล้วน้องฟ้าจะทาสีอะไรคะ
แต่ยาจี
นี่ใช้แปรงอันนี้ก็ได้ค่ะ
ไปฉีอะไร
อันนั้นก็ได้ค่ะ แตะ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 
เอาชี เอาชีอันนี้เอาชี
เอาสีอะไรคะ
เอาชี
เอาสักสีหนึ่งค่ะ
เอานี่
อ่ะแตะแตะค่ะ แตะแตะทาตรงตาค่ะ พอแล้วค่ะเยอะไปแล้วค่ะทาตาตาอยู่ไหนเปิดตา
เอาเหรอ เนี่ย มีไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ มีไหม
นั่นแก้มค่ะ
มีไหม
นั่นปากค่ะ
มีไหม
นั่นคางค่ะ
มีไหม
นี่แก้มค่ะ
มีนะไหม
ใช่ค่ะอันนั้นแหละค่ะทาเลยค่ะ
มีไหม
ทาเลยค่ะ
เอาดิ
นั่นคิ้วค่ะลูก
ดีไหม
ตาค่ะตรงนี้ค่ะ นั่นคิ้วลูก นั่นคิ้วค่ะ
ที
ตาคือตรงนี้เปลือกตาคือตรงนี้ ทาใหม่ นั่นแหละค่ะ
ต่อไปชีต่อไปอันนี้โอ้
ใช่ ต่อไปทาแก้มค่ะ
ทาเต็ม
ทาแก้ม
นี่ทาเต็ม
โชว์ด้วยค่ะโชว์ด้วยค่ะ
อันนี้อยู่ติดกีอันนี้อยู่เต็ม
ทาแก้ม
โอ้
ทาแก้มค่ะ
อ๋อเนี่ยอันนี้ไว้ทำเต็ม นี่ไหม
ถ้าฟ้าไม่รู้ก็
เฮ้ยมา
สวยมากเลยเหรอแม่ยังไม่เห็นหนูแก้มแดงเลย
โอ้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 
แบบแต่งแบบเกาหลีใช่ไหมธรรมชาติ อ่ะตรงไหนคะ อ่ะพอแล้วค่ะแดงไปแล้วค่ะ
แล้ว
พอแล้วอ่ะต่อไปทาลิปค่ะ
นี่ทำดิแต่
อ่ะโชว์ลิปด้วยค่ะ
นี่ยิบะชุดยิบ
อันนี้คือลิปมันค่ะ
นี่นะนี่
ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ทาเลยค่ะ อืม โหสวยจังเลยอ่ะ เสร็จยังคะ
เดียว
อ่ะเสร็จแล้วปิดฝาด้วยค่ะ
ดีค่ะ
อ่ะต่อไปทาลิปสวยอ่ะ นี่ลิปสวย
ที นี่
อ่ะโชว์ด้วยค่ะ
นี่หัวทิมดีหอ
ลิปสีอะไรคะ
นี่นี่เยไปทีพีเวเธอหาดูกันนะ
สี ได้ค่ะ เอาเปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้ยไม่เป็นไรค่ะเลอะเดี๋ยวค่อยเช็ดค่ะทาสิคะ โอ้สวยจังเลยอ่ะ ทาปากบนด้วยทาปากบนช้าๆที่ทาช้าๆทาเยอะไปแล้วค่ะ
จ้า นี่
ค่ะปิดค่ะทำไงด้วยคะอย่างนี้เหรอคะ
ดู ดูมันโอ้
อะไร ยังไง โอ้โหสวยไหมคะ
เฮ้ย
สวยอะทำท่าสวยก่อน
อู้อู้
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
นี่ขอดู
อ่ะส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย